ธุสาธุสาธุมาสาธุด้วยกันเด้อใครไม่เห็นกันใครยังไม่เห็นมาดูด้วยกันเด้อค่ำคืนนี้นะคะค่ำคืนส่งน้อมส่งกราบน้อมส่งหลวงปู่สมชายหลวงปู่หาเด้อวัดสุทธา มาเด้อมาเด้อมาดูปล่อยโคมด้วยกันตอนค่ำคืนนี้สวยมากเลย
เดี๋ยวเรา พรุ่งนี้ แจ้งเพื่อทราบเวลา 7:30 น.บอกหลวงตาเราท่านบอก จะประกอบพิธีเก็บอัฐิสังขารของหลวงปู่หา เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้ท่านผู้ว่าราชการท่านมี กิจกรรมที่จะต้องไปเป็นประธานเปิด ที่อำเภอยางตลาดท่านบอกว่ามาทัน 7:30 น.เพราะฉะนั้น พรุ่งนี้เวลา 7:30 น.โดยประมาณ แล้วแต่การเวลาว่าถ้าท่านมาถึงก่อน ก็อาจจะประกอบพิธี รถโรงพยาบาลเข้ามามีอะไรหรือเปล่า มีใครป่วยไหม ฮะ ยอดที่โยมบูชา โอวาทธรรมของหลวง พ่อแผนเมื่อสักครู่หรือพระเดชพระคุณผู้เป็นเจ้าหน้าจังหวัด ได้ยอด 33,170 บาทสาธุ 33170 อนุโมทนากับผู้ร่วม อนุโมทนากับคุณแม่ เจ้านางรีสอร์ท หรือว่าร่วม ปิดยอดให้ที่ 5,000 คุณแม่ ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นิมนต์ ครูบาอาจารย์ที่ยังเหลืออยู่ภายในวัดที่ไม่ใช่ เจ้าหน้าที่ นิมนต์ครองผ้า ขึ้นนั่งประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ด้วยกันครับ นิมนต์องค์ครูอาจารย์ท่านพระมหาทองสืบ นะครับผมองค์ครูอาจารย์พร้อมด้วยองค์ครูบาอาจารย์ทุกรูป ที่วสายุกานิมนต์ขึ้น เจริญพุทธมนต์ถวายหลวงปู่ร่วมกัน นิมนต์ครับ ที่บ้านกับพระรัตนส่วน พระที่ทำงานก็นิมนต์ เดี๋ยว อาจารย์หลวงตาเนี่ยโคมหล่นแล้วเนี่ยดูด้านหลังห้องน้ำ ไฟไหม้ระวังนะอยู่ดีๆ ดูอาจารย์ท่านนี้ด้านหลัง ดู ยังไม่ภูเขาหลวงปู่นะ ไม่ได้นะดูดีๆครับผม ลงหลังในค้างต้นไม้นี่คือบุญทันตา
ผู้ใดที่ผู้ใดบ่เห็นอยาก เปิด ไว้เด้อเปิดย้อนเบิ่งย้อนหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ หอมหอมหอมมากค่ะหอมหอมจริงๆ
นิมนต์ครับนั่งอาสน์นี้นะครับพระเรา ที่อยู่ร่วมพิธีด้วยนิมนต์ด้านใน ด้านในโดม
งานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่หาภูกุ้มข้าวอำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ในวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ครับ ตอนนี้กำลังปล่อยโคมไฟ ศรัทธาญาติโยมก็ บูชาโคมไฟ จุดเพื่อเป็นที่ระลึก ส่งหลวงปู่หาเข้าสู่พระนิพพาน ที่วัดภูกุ้มข้าวไดโนเสาร์ครับ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ รับชมไว้สำนี้กันครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ และโมทนาสาธุด้วย